ช่วงตามดูผู้แทนเขตห้าสงขลาพรรคประชาธิปัตย์นายกชายสสเดชอิศขาวทอง
เปิดโลกทะเลสาบ พัฒนาการท่องเที่ยวศิลปะวัฒนธรรมวิถีลุ่มน้ำเลสาบสงขลา วิ่งกินลมชมวิวริมเลย้อนวิถีคนลุ่มน้ำเลสาบ เมื่อวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมานายยกชายสสเดชอิศขาวทองรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นประธานเปิดโครงการเปิดโลกทะเลสาบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมมอบรางวัลให้กับผู้ชนะการแข่งขันเรือพายและเรือหางยาว ซึ่งกิจกรรมนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบ กันยายนที่ผ่านมาบริเวณอ่างเก็บน้ำแก้มลิงชะแลและทะเลสาบสงขลาในพื้นที่หมู่สี่ตำบลชะแลอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา โดยมี นายชัยวุฒิผ่องแผ้วรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานายถาวรชัยมโนนายกเทศมนตรีตำบลชะแล ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรม่วงงามกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกพี่น้องประชาชนในพื้นที่ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมการแข่งขันเรือยาวเรือพายการแข่งขันแตงท่มการแข่งขันเจาะลูกโหนดการแข่งขันขูดมะพร้าวการเสวนาการพัฒนาการท่องเที่ยวศิลปะวัฒนธรรมวิถีลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาการแสดงศิลปะพื้นบ้านมโนราหนังตะลุงซึ่งโครงการนี้วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในท้องถิ่นกระตุ้นเศรษฐกิจและประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติโดยกิจกรรมจัดขึ้นบริเวณอ่างเก็บน้ำแก้มลิงชะแลและทะเลสาบสงขลาในพื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลชะแลอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาตามดูผู้แทนนายกชายสสเดชอิศขาวทอง